อยู่ในชุดสีเขียวคาดเหลือง ส่วนเตรียมอุดมศึกษาสุราษฎร์ธานีอยู่ในชุดสีส้ม คาดเหลือง
ต้องลุ้นสุรายำเยอะๆครับ ถ้าสุรามาเป็นที่หนึ่ง
สุราษฎร์เตะเริ่มเกมเข้ามือเตรียมอุดมครับ โอ้โหลูกนี้แทงเข้าไปเต็มๆ ยังได้ครอบครองอยู่ครับเตรียมอุดมสุราษฎร์ แล้วทำลูกออกไป
สำหรับแฟนๆในสนามนะครับ เราเหลืออีกประมาณ 7 คู่ครับ แล้วก็เป็น 7 คู่ที่สนุกทุกคู่ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมเชียร์กันให้จบวันนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนัดสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วอยู่ในครอบครองของสุราษฎร์วิทยาการเปิดบอลมาริมเส้นพื้นที่ว่างครับ ลูกเข้าไปในเขตประตูได้หรือไม่ยังไม่ แล้ววางควาย
เร็วจริงๆครับลูกนี้สปีดต้นนี่โอ้โหกระชากไปนี่หายวับเลยนะ
เริ่มเกมต่อครับสุราษฎร์วิทยาการเตะมาในแดน เตรียมอุดมสุราษฎร์ พยายามจะไปครับเตรียมอุดม สุดท้ายได้ลูกโทษครับ เล่นใหม่เลย การครองบอลอยู่ สุรานั้น สร้างเกมรับได้ดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ สมาชิกนักรักบี้ทุกๆทีม เวลาท่านไปอบอุ่นร่างกายบริเวณรอบๆหรือข้างๆด้านข้างของสนามอย่าทิ้งขยะ ไว้ตรงที่ที่ท่านไปอบอุ่นร่างกายนะครับขอความกรุณาเก็บเศษขยะ ลงถังให้กับทางเราด้วยนะครับ
ช่วยกันนะครับสนามจะได้สะอาดนะครับผมใครทีมไหนที่ไปซ้อมตรงมุมด้านขอบสนามนะครับอย่าลืมเก็บขยะกลับมาด้วยนะครับไม่ใช่เอาไปทิ้งไว้นะครับผม
กลับมาสู่เกมกันต่อครับบุกไม่ขึ้นเลยต้องเตะเจาะครับเตรียมอุดมแล้วลูกออกข้างสนาม สุรานั้นทำเกมรับได้ดีครับ
โอ้แม่งเก๋าเว้ย
เล่นเร็วครับสุราวิทยาการ แล้ววิ่ง ลูกนี้เสียดายยังไปต่อได้ครับแล้วโอ้โหทะลุเลย
หลุด
โล่งนิดเดียวเองนะ
ไปอีกหนึ่งลูกครับ
กลางประตู
สปีดดีจริงๆครับสำหรับสุรวิทยาคารครับทีมนี้
เตะเร็วเลยน้องเตะเร็วเลย
นำเป็น 12-0
นี่ต้องไปยืนข้างเขาได้แล้วอ่ะเขาจะลงดีกว่า
นำไปแล้ว 14-0 ครับสุราวิทยาคารเตะเริ่มเกมมา เข้ามือของเตรียมอุดมสุราษฎร์ธานี ครับผู้ชมข้างสนามส่งเสียงตะโกนเชียร์ครับให้ส่งให้ส่ง
แฟนคลับเยอะนะครับคู่นี้บอกเลยว่าวันนี้กองเชียร์คึกคักมาก สำหรับคู่ต่อไปครับจะเป็นการพบกันใน ระหว่างมบรราชวิทยาลัย ม1และวชิราวุธวิทยาลัยครับขอให้2ทีมมารายงานตัวกับคณะกรรมการได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่บริเวณกลางสนามนั้น นักกายภาพก็สามารถลงทำหน้าที่ได้เลยนะไม่ต้องรอสัญญาณผู้ตัดสิน แล้วสุดท้ายลูกเข้ามือสุรวิทยาคาร เข้าไปในเขตประตูแล้ววางทราย นำห่างไปแล้วครับเป็น 9-0
เอาให้เสมอ ใช่ก็วันที่สองครับแล้วไปตรงสุระ สุระดีกว่าง่ายดี เพราะผมดูจากตรงแล้วลาดบัวที่แม่งชนะมากนะ แบบลงปุ๊บแม่งแจกลูกคนเลย ตอนนี้เราผสมทีมกันแล้วเราทีม
จะเริ่มกันต่อครับ เตรียมอุดมสุราษฎร์ จ่ายบอลไปด้านริมเส้น ไปทางพื้นที่ว่างครับพยายามส่งบอล แต่สุดท้ายครับ forward pass ก็คือลูกกระดอนไปข้างหน้า เป็นสกรัมของสุราษฎร์วิทยาคาร
เหลืออีก3นาทีครับ แล้วก็จากนี้ไปเหลืออีกประมาณ7คู่ครับซึ่งเป็น7คู่ที่สนุกทุกคู่นะครับจะเริ่ม เป็นโรงเรียนชายนะครับแล้วก็อุดมศึกษาชายโอ้โหอุดมศึกษาชายนี่ดูชื่อแต่ละทีมแล้วแฟนคลับเยอะมากครึ่งวันเช้านี่เชียร์กันเสียงดังลั่นเลยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าช่วงเย็นอุดมชายจะเป็นไงบ้างครับ
แล้วโอ้โหลูกนี้สวยครับจ่ายตามช่องแต่ก็ยังถูก tackle ล้มลงกระโดดบอลสั้นๆให้ครับแล้ว ทะลุเลย ทักษะในกีฬารักบี้7คน เปลี่ยนทำคะแนนเพิ่มได้อีกครับ นำห่างเป็น 28-0
เรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอพี่ ไม่ได้ผมว่าคิดว่าเรามาถึงจุดนี้ที่ไม่ต้องคิดว่า ต้องเจอทีมไหน
เราจะเห็น เตรียมอุดมสุราษฎร์ธานีสามารถ ทำคะแนนได้หรือเปล่าครับต้องวัดจากการเล่นเพลย์นี้ เวลาในสนามก็งวดเข้าไปทุกทีครับ ตัวเหลือ จ่ายมาพื้นที่ว่าง แล้วเหยียบเส้นครับเอา
ไม่เป็นไรครับ หนักในเกมครับหนักในเกมครับลูกนี้
ก็ เหยียบเส้นไปก่อนนะครับลูกออกไปแล้วแต่ว่าโดนของแข็ง ยังต้องเล่นอีกหนึ่ง ลูกนั้น ออกข้างสนามไปก่อนที่สัญญาณหวูดจะดังขึ้น นั้นนี่จะเป็นเพลย์สุดท้ายเป็นการทุ่มลูกเข้าสู่แถวทุ่มโดยสุรวิทยาคาร มาร์คจุดตรงผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ และต้องยืนในเขต 5 เมตรด้วย แล้วเป็น delay ครับเป็น delay ของสุราวิทยาคารเพราะนั้น เตรียมอุดมสุราษฎร์จะได้ฟรีคิกที่เส้น 15 เมตร คือทำท่าจะทุ่มแล้วไม่ทุ่มสักทีครับ ในกติกาเรียกว่าเป็น delay เอาใจช่วยครับ ให้ เตรียมอุดมสุราษฎร์นั้นสามารถทำคะแนนได้ ยังอยู่ครับเปิดบอลยาวมา โดน tackle ล้มลง ยังส่งต่อได้ครับ แล้ว hand off วิ่งต่อครับชน จะเสียการครอบครองบอลซะหรือเปล่า ลูกอยู่ในมือสุระครับแล้วเตะออกข้างสนามหมดเวลา เอา